เดี๋ยวตั้งสติก่อน ทุกคืนก่อนนอนก็จะทำอานาปานสติ แล้วก็ตื่นเช้าก็จะทำ แล้วจากนั้นก็ไปทำหน้าที่ของเรา แล้วเมื่อคืนน่ะก่อนนอนก็ทำอานาปานสติอย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วรุ่งเช้าฝันฝันร้ายมาก <laughs> ฝันร้ายมาก ทีนี้อยู่ก็สะดุ้งตื่น แล้วก็ ก็ยังอยู่ในในช่วงที่ฝันร้ายอยู่ แต่มาตั้งสติ เอ๊ะ เราฝันร้ายนี่นา อย่างเนี้ยเราปฏิบัติไม่ได้ใช่ไหมคะ คำถาม
ไม่เกี่ยว การฝันเป็นเรื่องปกติจะฝันร้ายไม่ร้ายไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรคนเราฝันดีก็ได้ฝันไม่ดีก็ได้มันเป็นไปตามความรู้สึกนึกคิดติดตึกหรืออนุสัยความเคยชินไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราปฏิบัติได้หรือไม่ได้แต่ไอ้ที่ปฏิบัติไม่ได้ก็คือมัวแต่มานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลนี่แหละนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติไม่ได้เพราะอะไรไม่ยอมวางไอ้ฝันเนี่ยไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับฝันเลยมันเกี่ยวกับเราไม่ยอมทิ้งต่างหาก
นะคะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ไปอิจฉาละอาใจทำไมว่าฝันดีไม่ดีฝันร้ายไม่ร้ายฝันก็แค่ฝันทำไมไม่วางไปเป็นกลาง
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม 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 อ่า นะ ขอบคุณมากนะคะ
เออ
เคย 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 เคยพบอาจารย์ที่สุรินทร์ครั้งหนึ่งดีใจตอนนั้น อยากจะถามคำถามหลายคำถามเรื่องอานาปานสติแล้วค่ะ แล้วก็มาได้ถามกับ
อืม
อ่า พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ก็ท่านก็ได้ได้บอกได้สอนก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
พอดีตื่นขึ้นมาก็เห็นอาจารย์ไลฟ์สดก็เลยมีโอกาสถามนี่แหละค่ะ
อืมสาธุ
งั้นก็คือให้เราปฏิบัติไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ก็ต้องปฏิบัติอ่ะแล้วปฏิบัติถูกไหมล่ะคำถามอ่ะ
ค่ะ อย่างถ้าถ้าถ้าได้คุยกับอาจารย์อย่างนี้ยังไม่ถูกค่ะ ที่ที่คือโอเค ก็คือ พอเราก่อนจะเข้าสมาธิก็คือทำจิตให้นิ่ง ก็สูดลมหายใจลึกก็รู้ ยาวก็รู้ สั้นก็รู้ จากนั้นเราก็ปล่อยสบายไป ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปล่อยสบายคืออะไร
ก็คือให้ร่างกายสบาย รีแลกซ์แล้วก็เอาจิตมาดึงดึงกลับมาดูลมหายใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แล้วต้องรู้อยู่กับอะไร อืมก็ต้องมีสติในการดูลม
เวลาจิตเราหลุดออกไปก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องหลุดไปแล้วก็รีบรู้กลับมารู้อยู่ลมรู้ลมหายใจ
ค่ะ อืมอืม อืมก็ทำอย่างนี้ นะ ทุกทุกทุก
อืม
ก่อนนอนก็จะทำอย่างนี้ค่ะตื่นเช้าก็จะทำอย่างนี้แค่ ไม่เยอะหรอกค่ะห้านาทีสิบนาทีค่ะ
อืมก็ต้องฝึกให้มากขึ้นให้มีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจอย่าให้หลุดระหว่างวันก็ต้องมีสติในการรู้อิริยาบถเคลื่อนไหว
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
รู้ตัวตลอดเวลา
ค่ะค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
อืมสาธุจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า